Good morning to you. Good morning to you. Good morning, good morning. Good morning to you.
Good morning, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I am good. Can you please sit down, please?
Thank you, teacher.
เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะ เมื่อวาน
รายชื่อสิ่งของ
เรื่องสิ่งของใน ห้องเรียนก็คือ My Classroom นะคะทีนี้ให้ทบทวนคำศัพท์ก่อนที่เราเรียนมาแล้วเมื่อวาน เปิดสมุดดูเลยค่ะ
จำได้แล้ว
จำได้แล้ว พร้อมนะคะ one two three
มา ห้องเรียนของฉัน มา ดู ห้องเรียน Window หน้าต่าง
Door ประตู
School โรงเรียน Table โต๊ะ School bag กระเป๋านักเรียน Desk โต๊ะเรียน Chair เก้าอี้ Pencil case กล่องดินสอ Notebook สมุด Ruler ไม้บรรทัด Eraser ยางลบ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะคะทีนี้ปิดสมุดทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะทบทวนจากคำศัพท์เมื่อกี้เรามี คำอ่านด้วยทีนี้ไม่มีคำอ่านแล้วนะคะจะเป็นคำศัพท์อย่างเดียวทบทวนนะคะ คำแรก อ่านว่าไงคะ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กหมายถึงอะไรคะ
สมุด
สมุดต่อไปคำที่สอง
Pencil
Pencil คือ
ดินสอ
ดินสอคำที่สาม
Book
Book
หนังสือ
หนังสือหรือสมุดคะ
หนังสือ
หนังสือ
Eraser
Eraser คือยางลบ
Ruler
Ruler ไม้บรรทัด ต่อไป C H สะกดค่ะ C H A I R อ่านว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก ลืม อ่านว่า chair หมายถึง เก้าอี้
D D
อ่านให้ถูก ไม่ใช่สะกดก่อนค่ะ D
D
E S K อ่านว่า
เด็ก
อ่านให้ถูก desk
เด็ก
หมายถึง
โต๊ะเรียน
โต๊ะไหนโต๊ะครูหรือว่าโต๊ะที่เรานั่งเรียนคอมพิวเตอร์หมายถึง คอมพิวเตอร์นะคะต่อไป สะกด W I N D O W อ่านว่า W ออกเสียงยังไงแล้วคะ W
Window
Window หมายถึง หน้าต่างต่อไป อ่านว่า table คือ โต๊ะไหน โต๊ะนี้นะคะโต๊ะครูต่อไป สะกดอ่านไม่เป็นต้องสะกดค่ะ D สะกดก่อน D
D W R
อ่านว่า หมายถึง ประตู ต่อไป the next one อ่านว่า pen หมายถึง ปากกา Pencil case ก็คือ
กองดินสอ
กล่องดินสอนะคะต่อไป the last one สะกด S
S C H W
L แล้วก็
D
G อ่านว่า school School bag นะคะแปลว่ากระเป๋านักเรียนทีนี้คำศัพท์เรารู้หมดแล้วทั้งหมดกี่คำคะ
14
14 คำทีนี้คำศัพท์เรารู้แล้วทีนี้เรามาเรียนเรื่องประโยคคำถามประโยคคำถาม ถ้าเราจะถามว่านี้คืออะไรหรือนั่นคืออะไร ภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยเราจะถามแบบนี้นะคะครูตั้งข้างบนสุดเลยนะ ว่าไงคะประโยคแรก
What is
ประโยคนี้เราเรียนมาแล้วในบทที่
2
ในบทที่2บทที่ผ่านมานะคะ ประโยคนี้อ่านว่า
What is this?
ประโยคนี้ถามอะไรคะ
นี่คืออะไร
ใช้ถามสิ่งของที่อยู่
ใกล้
ที่อยู่ไกล แต่ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกล
What
เราต้องถามว่า
is that?
เราต้องถามว่า what is
That.
นะคะถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกลทีนี้คำถามถามแบบนี้ what is this กับ what is that ทีนี้เวลาตอบเราตอบว่าไงแล้ว
It is
เราตอบว่า อยู่ตรงนี้นะ เราตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วยสิ่งของถ้าสมมุติว่าครูถามอันนี้ คืออะไรแล้วคะ กล่องดินสออยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลกับครู อยู่ใกล้ครูต้องถามประโยคไหนคะประโยคแรกหรือประโยคที่สอง ถามประโยคแรกครูต้องถามว่ายังไงคะ What ครูต้องถามพวกเราว่า what is this แล้วต้องตอบว่า
It is
เราตอบว่า it is แล้วก็ ไหน pencil case ทางไหนคะ ทางนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ pencil case เราใส่ a หรือ an ด้านหน้า ทำไมต้องใส่ a อันนี้คืออะไรแล้วคะ ยางลบ eraser นะคะ พอเวลาตอบเราตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วย a หรือ an ทำไมเราไม่ใช้ a
มันตัวอีเป็นสระ
หาคำ eraser ก่อน eraser อยู่ตรงไหนคะ
ที่มันมีตัวเอตัว
คำที่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6คำที่
E R A S E R
E R A S E R คำว่า eraser ดูดีๆคำว่า eraser นะคะ ขึ้นต้นด้วย
E
E E เป็น
ตา
สระ เพราะฉะนั้น article ที่เราต้องใช้จะต้องเป็น a หรือ an
เอ
ต้องเป็น an นะคะ ถ้าเราใส่ a ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้
เพราะว่าใช้กับพยัญชนะ
ใช่ เพราะว่า a เนี่ยเราจะใช้กับ
พยัญชนะ
คำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยสระ นะคะ ขึ้นต้นด้วยสระจำไว้เลยนะคะว่าเราจะต้องใช้ an ใช้ a ก็คือผิดนะคะยกตัวอย่างอย่างอื่นอย่างเช่นคำว่า umbrella ขึ้นต้นด้วย u u ก็เหมือนกันเราจะใช้ a ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ใช้ a ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้ an นะคะเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ทวนใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่า นี่คืออะไร เราต้องใช้ประโยค What
What
is this? แล้วก็ตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วยสิ่งของนะคะ แต่ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกลเราใช้ประโยคไหน เราต้องใช้ what is that แล้วก็ตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วย หรือ an แล้วก็ตามด้วยสิ่งของนะคะเข้าใจไหมคะทีนี้ให้นักเรียนลองตอบนะคะครูจะถามนะคะWhat is this? It is a pencil. What is this? What is this? Notebook. What is this? เอ้ย What is that? ถาม this ได้ไหมถ้าครูจะถามว่า what is this ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าประตูเป็นยังไงคะอยู่ไกลจากครูต้องถามว่า what is ต้องถามว่า what is that ตอบว่าไงคะ It is a door. ต่อไป what is that? It is a window. ต่อไป what is this? It is a book. ต่อไป what is that? ด้านหลังของกีตาร์ค่ะ What is that? It is a school bag ก็คือกระเป๋า เข้าใจยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ ครูจะให้นักเรียนจับคู่
คนหนึ่งกับคู่
คนหนึ่งถาม คนหนึ่งตอบ แล้วก็ผลัดกันถาม ผลัดกันตอบ
หนูอยู่สามคนที่นี่
สามคนไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นคู่ทับทิมกับปุ๊กลุกก็ได้ค่ะ เตรียมเลยของที่เราจะถาม
What is that?
ได้ไหม What is that?
ไม่ได้แต่
ใกล้หรือไกล
What is this?
ถามใหม่ถามใหม่ What is
This.
What is this แล้วก็ตอบว่ายืนค่ะยืนยืน It is
It is a ruler.
It is a ruler ถูกไหมคะ ถูกต่อไปปุ๊กลุกถามต่อจะถามอะไรถามเลยค่ะ What
What is
ดูถามเพื่อนก็ต้องหันไปทางเพื่อน
this?
What is this?
It is a pencil case.
It is a pencil case ถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยคู่ต่อไป ข้าวกับนี้ถามเลยถามของที่อยู่ไกลๆบ้าง ถามของที่อยู่ไกลๆบ้างฝึก
What is this?
ประตูหน้าต่าง
What is that? What is that?
ชี้ด้วยเลยเพื่อนไม่รู้ว่าเราถามอะไร
Window หน้าต่าง
เอาถามเพื่อนแล้วเพื่อนตอบ
What is that? Window
ให้เพื่อนเลยตอบเราถาม
นิกชี้ไปสิแล้วเปิ้ล
ถามใหม่ ว่าถามว่า what is that
What is that?
แล้วก็ข้าวตอบว่า
Window หน้า
it is
Is it window?
it is window ทีนี้ข้าวถามต่อ
เอาข้าลงบอกว่าอ่ะ
จะถามอะไร It is a window ต่อไป ข้าวถามต่อว่า ได้ค่ะ What is
What is this?
this หรือ that this หรือ that คะ this ยืนตรงๆ What is this นี่ตอบว่า
It is
It is
notebook.
a
It is a notebook.
It is a notebook คู่ที่สามออมคู่กับใครน้ำทิพย์ คู่กับน้ำทิพย์ก็ได้ค่ะ ถามเลย
What is this? It is an eraser.
เพื่อนตอบว่า it is an eraser ถูกไหมคะ
คือ
ทำไมใช้ an
เพราะตัวอีเป็นสระ
เพราะ eraser ขึ้นต้นด้วย e
E.
e เป็นสระถามต่อค่ะ
What is this? Or what is that?
This ถูกแล้วถูกแล้ว
This.
What is
What is this? It is
It is a
a ruler.
It is a ruler ตบมือให้ What ดังๆมุกตอบให้มุกตอบเลย
What is this? Pencil. What is this?
มุกตอบว่า
Pencil.
It is a อย่าลืม a It is a pencil ทีนี้มุกถามต่อ ถามว่า that ไหม ไม่ถามใหม่ what What is this? กีตาร์ตอบว่า It is
It is a pencil case.
It is a pencil case ถูกไหมคะ ถูกตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปคู่
อาชีพกับ
ใช่เก้าอี้ยังไม่มีใครถามเลย ถามเลย what
That
What is that องุ่นชี้ไปทางนู้น เชนจะตอบว่าไง It is
จะประตู
It is a
จะย่อ ประตู
It is a door หมายถึงประตู ถูกไหมคะ
ถู
ถูก ทีนี้มิกเชนถามต่อ จะถามอะไร
ติ๊กตัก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 
ถามเลยค่ะ What ใกล้หรือไกลต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เราถามมันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ใกล้ถามว่า what is this ถามใหม่ดังๆ what
What is this?
What is this องุ่นตอบว่า is it is อะไรไหมบรรทัด It is a ruler พูดใหม่ It is a ruler
It is a ruler.
นั่งลง
คุณครูคะ
พูดต่อไป What ดังๆยืนตัวตรง
What
What is this ตอบว่า it
is this a pencil?
ต่อไปถามต่อ จะถามอะไร
What is that?
What is that? อะไรคะ ไหน window window อยู่ทางนู้น กระดานดำกระดานดำ black
Blackboard.
เอาใหม่ตอบเป็นประโยค It is a
A blackboard.
It is a blackboard โอเค ได้ยังคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง เห็นเพื่อนบางคนยังไม่ได้นะคะทีนี้เวลาเราถามประโยคนะคะ ถ้าสิ่งนั้นอยู่ใกล้ ก่อนที่เราจะถามเราต้องคิดก่อนนะคะว่าของที่เราถามนั้นอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้เราถามว่า what
What is
is this? ถ้าสิ่งนั้นอยู่ไกลจากเรา
What is that?
แต่เวลาตอบเราก็ตอบเหมือนกันว่า it is แล้วก็ตามด้วย a หรือ an แล้วก็ตามด้วยสิ่งของ เข้าใจไหมคะ ถ้าสมมุติว่า เนี่ย ครูถามว่า what
What is this?
What is this? เพราะสมุดนี้อยู่ในมือของครูอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ไกลนะคะ ทีนี้เราครูถามว่า what is this นักเรียนก็ตอบว่า it is แล้วก็ notebook it is
R C
หน้าต่างหน้าต่าง it is a
Window.
it is a window คำไหน window คะ
นั่นน่ะที่มี W
ที่มี W window นะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ทีนี้ ให้เปิดสมุด
วันนี้เหรอ
ค่ะสมุดแล้วก็ เขียนสิ่งของหนึ่งสิ่ง
ที่เก้า ได้
สิ่งของหนึ่งสิ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน แล้ว
ว่าตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถาม ด้วยคำถาม what is this หรือว่า what is that แล้วก็ตอบว่ารูปที่เราวาดนั้นเป็นรูปอะไร
แม่ วันที่
เข้าใจไหมคะ
เขียนวันที่ไหมอ่ะว่าต้นฟ้าเขียนก่อนใช่ไหมอ่ะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ
วันที่เขียนไหม
เขียนวันที่ก่อน แล้วก็วาดรูปหนึ่งสิ่ง วาดรูปหนึ่งสิ่งนะคะ
นี่อยากกลับมา
แล้วก็เขียนประโยค what ค่ะ what is this หรือว่า what is that แล้วก็ตอบด้วย It is a หรือ an แล้วก็ตามด้วยสิ่งของ สิ่งของที่เราวาดนะคะ ก็ระบายสีให้สวย